ธรรมนิยายชุด สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ประพันธ์โดย สุทัสสาอ่อนค้อม เรื่องที่หนึ่ง มักกะลีผล บทที่ 93 เรียนพระอภิธรรม ในบรรดาศิษยานุศิษย์ที่เป็นพระภิกษุ พระอุดมวิชายานเป็นห่วงพระเจริญมากกว่ารูปใดทั้งหมด ด้วยเหตุที่ท่านเห็นว่าศิษย์ผู้นี้จะต้องชดใช้เวรที่ทำกรรมที่ก่ออีกมากมายหลายประการ กรรมบางอย่างมีกำลังแรงมากจนแทบจะพรากชีวิตของเขาไปเสียจากโลกมนุษย์นั่นเทียว แต่ถึงกระนั้นกุศลกรรมที่ทำไว้ก็มีอยู่มากเช่นกัน โดยเฉพาะการฝึกฝนอบรมตนทั้งด้านสมถะและวิปัสสนา ซึ่งอานิสงส์ของการปฏิบัติสามารถจะทัดทานกรรมแรงฝ่ายอกุศลได้บ้าง จริงอยู่ที่ว่ากรรมดีกับกรรมชั่วไม่อาจหักกลบลบล้างกันได้ เหมือนน้ำกับน้ำมันที่มิอาจผสมผสานให้กลายเป็นเนื้อเดียวกัน เพราะกรรมดีก็ไปตามกรรมดี กรรมชั่วไปตามกรรมชั่ว แต่การสะสมกรรมดีไว้มากๆก็ช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ในยามที่กรรมชั่วมาให้ผล พระพุทธองค์ทรงอุปมาไว้ชัดเจนว่าผู้ที่ทำกรรมดีไว้น้อยทำกรรมชั่วไว้มาก เหมือนน้ำหนึ่งแก้วกับเกลือหนึ่งกำมือ เมื่อนำเกลือลงใส่ไปในน้ำก็จะทำให้น้ำนั้นมีรสเค็มใช้ดื่มแก้กระหายไม่ได้ ส่วนผู้ที่ทำกรรมดีไว้มากทำกรรมชั่วไว้น้อยเปรียบเหมือนแม่น้ำคงคาทั้งสายกับเกลือหนึ่งกำมือเมื่อนำเกลือใส่ลงไปในแม่น้ำก็ไม่ถึงกับทำให้น้ำมีรสเค็มและยังคงใช้ดื่มแก้กระหายได้ เหลือเวลาอีก1 เดือนพระเจริญก็จะกลับวัดพรหมบุรีเจ้าคุณอาจารย์เห็นว่าเขาบรรลุญาณ16แล้วเท่ากับจบวิชาวิปัสสนาระดับปริญญาตรีแล้ว ส่วนปริญญาโทปริญญาเอกซึ่งเทียบได้กับการบรรลุธรรมขั้นสูงขึ้นไปนั้นสามารถเรียนด้วยตนเองได้ไม่จำเป็นต้องมาเรียนที่สำนักแห่งนี้ อย่างไรก็ตามท่านต้องการให้ลูกศิษย์ได้เพิ่มพูนความรู้ทางปริยัติเขายังต้องศึกษาด้านปริยัติอีกมากเพราะการจะไปเป็นครูบาอาจารย์ได้ต้องรู้ทั้งปริยัติปฏิบัติและปฏิเวท ดำริดังนี้แล้วจึงให้เรียกเขามาพบในเย็นวันหนึ่ง เจ้าคุณอาจารย์ให้เรียกหากระผมหรือครับ พระหนุ่มถามหลังจากกราบเบญจางคประดิษฐ์3 ครั้งแล้ว ถูกแล้วมีบางเรื่องที่ฉันอยากจะคุยกับเธอ เหลืออีกเดือนเดียวก็จะครบ6 เดือนแล้วใช่ไหม ครับ วันเวลาผ่านไปรวดเร็วเหลือเกินอีกไม่นานกระผมก็จะได้กลับไปหาโยมยาย ดูเหมือนโยมยายจะอยู่ในใจของท่านตลอดเวลา คงอายุมากแล้วสินะโยมยายของเธอน่ะ93แล้วครับไปไหนมาไหนไม่ได้แล้วเมื่อก่อนยังไปถืออุโบสถศีลที่วัดได้เดี๋ยวนี้ไปไม่ไหวแล้ว อ้อใครดูแลล่ะ ตอนอยู่บางม่วงหมู่พี่สาวกระผมเป็นคนดูแลแต่พอย้ายมาอยู่ในตลาดอยู่กับโยมพ่อโยมแม่แล้วก็พี่ๆของกระผมครับ ทำไมถึงต้องย้ายอยู่ในตลาดไม่หนวกหูแย่หรือเสียงจอกแจ๊กจอแจทุกวัน ครับก็มีทั้งดีและไม่ดี อยู่ที่เดิมเงียบสงบดีแต่โจรผู้ร้ายชุกชุมปล้นฆ่ากันไม่เว้นแต่ละวัน โยมพ่อโยมแม่กลัวจึงต้องอพยพมาอยู่ในตลาดซึ่งแม้จะอึกกระทึกแต่ก็ปลอดภัยกว่าอยู่ที่เก่า คนบางคนนี่ก็แปลกนะครับท่านเจ้าคุณอาจารย์อาชีพมีออกมากมายทำไมจะต้องมาเป็นโจรผู้ร้ายเบียดเบียนผู้อื่น เพราะกรรมเขาทำมาอย่างนั้น พระพุทธองค์ตรัสสอนว่า บุคคลจะเป็นเช่นไรก็ขึ้นอยู่กับกรรมเป็นชาวนาก็เพราะกรรมเป็นศิลปินก็เพราะกรรมเป็นพ่อค้าก็เพราะกรรมเป็นคนรับใช้ก็เพราะกรรมเป็นโจรก็เพราะกรรมเป็นราชาก็เพราะกรรมหมู่สัตว์เป็นไปตามกรรมสัตว์โลกถูกผูกยึดกันไว้ด้วยกรรมเหมือนลิ่มสลักของรถที่กำลังแล่นไปฉะนั้น นี่มีในพระไตรปิฎกเล่มที่12และเล่มที่25เล่ม12อยู่หน้า107ส่วนเล่ม25อยู่หน้า382ถ้าสนใจก็ไปเปิดดูได้ เจ้าคุณโชดกอธิบายพร้อมทั้งยกตัวอย่างบอกที่มาเสร็จสรรพ ท่านเจ้าคุณอาจารย์จำเก่งเหลือเกินอย่างนี้นี่เองจึงได้รับสมญาว่าตู้พระไตรปิฎกเคลื่อนที่ คนที่ได้ปริญญาเก้าเก่งอย่างท่านเจ้าคุณอาจารย์ทุกคนหรือเปล่าครับ พระหนุ่มถาม เรื่องนั้นฉันไม่ทราบเพราะไม่ได้สนใจ ถ้าจะให้ตอบอย่างพระพุทธองค์ก็ต้องว่าบุคคลจะเก่งก็เพราะกรรม แต่เท่าที่ฉันรู้นะพวกปริญญาเก้าที่สึกออกไปกลายเป็นขี้เมาหยำเปก็มี บอกได้เลยว่ามีใครบ้าง ที่เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกับฉันก็มี พวกนี้เขาบวชไม่ครบไตรสิกขา น่าเสียดาย เอาละเราเลิกพูดเรื่องคนอื่นได้แล้วที่ฉันให้เธอมาพบก็เพื่อจะบอกให้รู้ว่าฉันอยากให้เธอหาความรู้ทางปริยัติเพิ่มเติมด้านการปฏิบัติเธอเรียนจบพอจะไปสอนเขาได้แล้วปฏิเวทเธอก็เข้าถึงแล้วเหลือแต่ปริยัติที่ฉันเห็นว่าเธอจะต้องศึกษาเพิ่มเติม ครับ กระผมเองก็ประสงค์จะเรียนรู้แต่ไม่ทราบว่าจะไปหาเรียนได้ที่ไหน เห็นจะต้องขอคำแนะนำจากท่านเจ้าคุณอาจารย์ ฉันก็กำลังคิดเรื่องนี้อยู่พอดีเวลาที่เหลืออีก1 เดือนฉันว่าจะส่งเธอไปเรียนพระอภิธรรมที่วัดระฆัง ที่นั่นมีพระอาจารย์เตชินชาวพม่าเป็นผู้สอน ท่านเก่งมาก พระพม่ามักเก่งทางพระอภิธรรม วัดระฆังฝั่งธนบุรีใช่ไหมครับ ที่สมเด็จพระพุทธาจารย์ท่านเคยเป็นเจ้าอาวาสใช่ไหมครับ ท่านหมายถึงสมเด็จโต ถูกแล้วอยู่ฝั่งตรงข้ามวัดมหาธาตุเรานี่เองเธอก็นั่งเรือข้ามฟากไปเรียน ไปเช้าเย็นกลับหรือถ้าที่นั่นมีกุฏิว่างจะอยู่วัดระฆังเลยก็ได้ ถ้าเธอตกลงใจพรุ่งนี้ฉันจะพาไปฝาก ครับ แล้วแต่ท่านเจ้าคุณอาจารย์จะกรุณากระผมไม่ขัดข้อง ดีแล้วถ้าเช่นนั้นพรุ่งนี้ฉันเช้าเสร็จก็ไปกันเลย เช้าวันรุ่งขึ้นเป็นวันโกนขึ้น14 ค่ำหลังจากฉันเช้าแล้วเจ้าคุณโชดกจึงพาพระเจริญนั่งเรือข้ามฟากไปยังวัดระฆังโฆสิตาราม และบอกความประสงค์กับสมภารวัดระฆังว่า ท่านจะนำลูกศิษย์มาฝากเรียนพระอภิธรรม ดูหน่วยก้านแล้วท่าทางจะเป็นคนฉลาดหลักแหลมนะครับหรือท่านเจ้าคุณว่ายังไง สมภารวัดระฆังรู้สึกถูกชะตากับพระหนุ่ม ฉลาดมากครับท่านสมภาร ดูเหมือนจะฉลาดมากเกินไปด้วยซ้ำ เจ้าคุณอาจารย์พูดยิ้มยิ้ม อย่าให้เกินสิเอาแต่พอดีพอดีนะเธอนะ ต้องมัชฌิมาปฏิปทาอย่าให้ตึงหรือหย่อนจนเกินไป ท่านสมภารพูดกับพระหนุ่ม สุดแล้วแต่กรรมครับท่านสมภาร บุคคลจะฉลาดพอดีพอดีหรือฉลาดเกินไปก็เพราะกรรม พระหนุ่มนำสิ่งที่ครูอาจารย์สอนมาใช้ได้ทันท่วงที จะพูดอย่างนั้นก็ถูกแต่อย่าลืมว่ากรรมเป็นสิ่งที่แก้ไขได้ ยกเว้นกรรมในอดีตที่แก้ไขไม่ได้เพราะมันผ่านไปแล้วแต่กรรมปัจจุบันเราแก้ไขได้เนื่องจากว่าตัวเราเป็นผู้กำหนดตัวเราไม่ใช่พระพรหมที่ไหนมากำหนดให้ ฉะนั้นถ้าเราอยากเป็นอะไรก็ต้องทำเหตุปัจจัยให้ตรงตามนั้น เช่นอยากเป็นนักเทศก็ต้องฝึกเทศให้เก่งๆเอาละเอาละอย่าพูดนอกเรื่องกันเป็นอันว่าฉันรับเธอไว้เป็นลูกศิษย์แล้วจะฝากอาจารย์เตชินให้ ท่านเจ้าคุณไม่ต้องห่วงนะครับ ท่านบอกพระอุดมวิชายาน ขอบคุณท่านสมภารครับแล้วจะให้เขาไปกลับหรือว่าจะให้พักอยู่ที่นี่เลย เจ้าคุณโชดกถามสมภารวัยเดียวกับท่าน พักที่นี่เลยกุฏิหลวงปู่นาคมีห้องว่างอยู่ห้องหนึ่ง หลวงปู่ท่านชราภาพมากแล้วถ้าได้คนมาอยู่ใกล้ๆก็จะดีจะได้ช่วยดูแลเวลาท่านอาพาธ ถ้าเช่นนั้นคงต้องให้เขากลับไปขนเครื่องอัฐบริขารมาที่นี่เลยหรือท่านสมภารจะเห็นว่ากระไร ดีครับ จะได้ให้เขาไปส่งท่านเจ้าคุณด้วย ประเดี๋ยวผมจะให้เณรไปช่วยขน แล้วท่านจึงเรียกสามเณรรูปหนึ่งมาสั่งการ จากนั้นพระอุดมวิชายานจึงลาสมภารกลับมายังคณะห้าพร้อมพระเจริญและสามเณรรูปที่จะมาช่วยพระหนุ่มขนเครื่องอัฐบริขารไปยังวัดระฆังโฆสิตาราม หลวงปู่นาคอายุ 99 อีกไม่กี่เดือนข้างหน้าก็จะครบ100กระนั้นก็ยังดูแข็งแรงเหมือนว่าอายุสัก80เศษ แต่ถึงจะอายุมากหากความจำท่านยังดีไม่เลอะเลือนหลงลืมเหมือนคนแก่ทั่วๆไป เมื่อพระเจริญไปอยู่ร่วมกุฏิก็ช่วยนวดเฟ้นให้ท่านเหมือนที่เคยปรนนิบัติหลวงพ่อเดิม หลวงปู่นาคได้เล่าให้พระหนุ่มฟังว่า ท่านมาอยู่วัดระฆังตั้งแต่อายุ9 ขวบ มาเป็นลูกศิษย์รับใช้สมเด็จโต และเมื่อสมเด็จท่านมรณภาพท่านก็บวชเป็นสามเณรอยู่ที่วัดนี้และได้เก็บรักษาเครื่องอัฐบริขารของสมเด็จไว้ นอกจากนี้ท่านยังได้มรดกจากสมเด็จเป็นสร้อยลูกประคำ9 สีมี108 เม็ดแต่ละเม็ดสลักเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิ หลวงปู่บอกว่าลูกประคำเหล่านี้สมเด็จท่านแกะสลักจากกิ่งโพที่หล่นลงมาเกลื่อนลานวัด ท่านจะเลือกกิ่งที่มีขนาดเท่านิ้วก้อยมาสลักเป็นพระพุทธรูปแล้วนำไปย้อมสีก่อนจะร้อยเป็นสร้อย เคยมีผู้ถามว่าทำไมจึงมี9 สี ท่านตอบว่าท่านย้อมตามดาวทั้ง9ที่เรียกว่านพเคราะห์ แดงคืออาทิตย์ เหลืองคือจันทร์ ชมพูคืออังคารเขียวคือพุธ แสดคือพฤหัสบดี ฟ้าคือศุกร์ ม่วงคือเสาร์ ขาวคือเกต และดำคือราหู รวมแล้วจึงมี9 สี นอกจากลูกประคำก็มีพระสมเด็จซึ่งท่านทำขึ้นมาเอง ท่านมีผงสมเด็จเก็บไว้หลายโถ เวลาทำท่านจะสวดคาถาชินบัญชรซึ่งท่านรจนาขึ้นเพื่อบูชาพระอรหันต์ เมื่อจะสวดคาถาชินบัญชรท่านจะสวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณและพาหุงมหาการุณิโกก่อนแล้วจึงจะสวดคาถาชินบัญชรเป็นลำดับสุดท้าย ผงที่ใช้ทำพระสมเด็จนั้นท่านก็ทำขึ้นมาเองโดยเก็บรวบรวมดอกไม้บ้างพวงมาลัยบ้างที่ญาติโยมถวายแล้วนำมาตากแห้งและโขลกให้เป็นผง โดยหลวงปู่นาคจะมีหน้าที่โขลกให้ท่าน นอกจากสิ่งเหล่านี้แล้วสมเด็จท่านยังชอบเรียนภาษาสิงหล ท่านพูดอ่านเขียนภาษาสิงหลได้เป็นอย่างดีและยังสอนให้หลวงปู่นาคด้วย นี่ไงผลงานของท่าน หลวงปู่นำแผ่นกระดาษสีทองที่มีตัวอักษรขยุกขยิกอยู่เต็มมาให้พระเจริญดู นี่คือภาษาสิงหลหรือครับ พระหนุ่มถาม ถูกแล้ว ท่านเขียนเล่าเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นคล้ายๆกับบันทึกประจำวัน ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรบ้าง หลวงปู่อ่านได้ใช่ไหมครับ ได้สิ ท่านเคี่ยวเข็นให้ปู่เรียนจนได้ ท่านบอกว่าเมื่อท่านตายไปจะได้มีคนอ่านบันทึกของท่านออก แล้วยังบังคับปู่ว่าให้หาตัวแทนไว้ ถ้าปู่ตายจะได้มีคนอ่านได้ แล้วหลวงปู่มีตัวแทนหรือยังครับ ยังเลย พยายามจะสอนให้เณร แต่ไม่มีใครยอมเรียน พอมาเริ่มได้ 2-3 วันก็ไม่เอาแล้ว หลวงปู่นาคเล่า เรียนยากไหมครับ ไม่ยากถ้ามีความมานะอดทน เจ้าจะเรียนไหมปู่จะสอนให้ ถ้าทางฉลาดฉลาดอย่างเจ้าคงเรียนได้ ผมกำลังเรียนพระอภิธรรมอยู่ ไม่ทราบว่าจะเรียนภาษาสิงหลไปด้วยจะได้ไหมครับ ทำไมจะไม่ได้ล่ะ เจ้าเรียนพระอภิธรรมตอนกลางวันกับอาจารย์เตชิน กลางคืนก็เรียนภาษาสิงหลกับปู่ ถ้ารู้จักแบ่งเวลาเจ้าก็จะได้ความรู้เพิ่มขึ้นอีก เจ้าเรียนสมถะมาด้วยไม่ใช่หรือ ครับ ผมเรียนสมถะ เรียนคาถาอาคมต่างๆมามากมาย แต่ไม่ค่อยได้ใช้ คิดว่ารู้ไว้ก็ไม่เสียหายอะไร หลวงพ่อเดิมท่านสอนผมว่า มีเสื้อหลายตัวดีกว่ามีตัวเดียว เจ้าโชคดีมากนะที่ได้อยู่กับท่าน พระภิกษุรัตตัญญูอย่างหลวงพ่อเดิมหาไม่ได้ง่ายๆ ครับ และผมก็โชคดีที่ได้มาอยู่กับหลวงปู่นาค ผู้เป็นภิกษุรัตตัญญูเช่นกัน หลวงปู่กับหลวงพ่อเดิมคงอายุไม่ห่างกันเท่าไหร่ใช่ไหมครับ ปู่อ่อนกว่าท่านเรา 8-9 ปีเห็นจะได้ นิ่งกันไปพักหนึ่ง พระหนุ่มจึงถามขึ้นว่า หลวงปู่เคยเห็นมักกะลีผลไหมครับ ถามทำไม แทนคำตอบ หลวงปู่กลับถาม คือโยมยายของผมท่านเล่าให้ฟัง ว่าหลวงพ่อช้างวัดตึกราชาท่านพูดภาษาสิงหลได้ แล้วท่านก็ไปเที่ยวป่าหิมพานต์ได้เห็นมักกะลีผลด้วย แล้วท่านจึงเล่าเรื่องที่โยมยายเล่าให้ฟังสมัยที่ท่านเป็นเด็ก เล่าจบจึงเผยความในใจว่า เมื่อผมเรียนภาษาสิงหลกับหลวงปู่จนพูดได้แล้ว ผมจะไปเที่ยวป่าหิมพานต์จะไปดูให้เห็นกับตาว่ามักกะลีผลรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร เห็นหลวงพ่อช้างบอกโยมยายว่าสวยมาก ผมอยากไปพิสูจน์ เจ้าจะได้พบแน่นอน จำคำของหลวงปู่ไว้นะ ว่าอีก17 ปีเจ้าจะได้พบมักกะลีผล ปู่ไม่ใช่หมอดู แต่ปู่กล้ายืนยันว่าเจ้าจะได้พบ เมื่อเจ้าอายุ43ย่าง44แต่ไม่ได้พบที่ป่าหิมพานต์ แล้วพบที่ไหนครับ พระหนุ่มถาม รู้สึกว่าเวลาที่หลวงปู่บอกช่างยาวไกล มิรู้ว่าตัวท่านจะมีอายุยืนยาวไปถึงวันนั้นหรือไม่ เอาเถอะจะที่ไหนก็ต้องได้พบจำคำปู่ไว้ก็แล้วกันหรือจะจดบันทึกไว้ก็ได้ ดังนั้นเมื่อกลับมายังห้องของท่านแล้ว พระหนุ่มจึงจดบันทึกไว้เป็นหลักฐาน พระเจริญต้องเลื่อนเวลากลับวัดพรหมบุรีออกไปอีก2 เดือนเวลา3 เดือนที่พำนักอยู่วัดระฆังท่านได้ศึกษาพระอภิธรรมจนเข้าใจจิตเจตสิกรูปนิพพานและได้เรียนภาษาสิงหลกับหลวงปู่นาคจนสามารถอ่านบันทึกแผ่นทองของสมเด็จพระพุทธาจารย์ได้ ปรากฏว่าเรื่องราวต่างๆที่สมเด็จท่านบันทึกไว้นั้น ตรงกับเรื่องที่โยมผ่องเล่ามาทุกประการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องยายแฟงเรื่องมหาทองหรือเรื่องแม่นาคพระโขนง นอกจากนี้ยังมีเรื่องอื่นๆที่โยมผ่องมิได้เล่าอีกจะเป็นว่าแกไม่มีเวลาเล่าหรือสมเด็จท่านมิได้เล่าให้โยมพ่อของแกฟังก็เป็นได้ เมื่อท่านกลับวัดพรหมบุรีหลวงปู่นาคได้ให้มรดกของสมเด็จโตหลายอย่างแก่ท่าน มีพระสมเด็จ5 องค์สร้อยลูกประคำ9 สี1 เส้นและผงสมเด็จอีก1 โถใหญ่ๆเอาไว้เวลาหล่อพระก็ใช้ผงสมเด็จผสมอย่าใช้คราวเดียวหมดนะ ผสมไปครั้งละ2 กำมือก็พอ ที่เหลือเก็บไว้แจกลูกศิษย์ลูกหาเวลาใครเขาจะหล่อพระก็แบ่งให้เขาไป เก็บได้เป็นสิบสิบปีเชียวละ หาไม่ได้อีกแล้ว ขอบพระคุณหลวงปู่มากครับ ท่านกราบหลวงปู่ด้วยความซาบซึ้งในเมตตาของภิกษุสูงวัย ก่อนกลับวัดพรหมบุรี1 วันท่านได้นั่งเรือข้ามฟากไปกราบลาเจ้าคุณอาจารย์มหาหนูอาจารย์แพง พระครูประกาศและมิตรสหายที่เคยรู้จักกัน เจ้าคุณโชดกให้ศีลให้พรศิษย์ก้นกุฏิและเตือนว่าท่านจะต้องรับกรรมอีกหลายอย่าง ขอให้ยอมรับอย่างน่าชื่นตาบานชดใช้กรรมหมดแล้วท่านก็จะได้เป็นวิปัสสนาจารย์ผู้มีชื่อเสียงต่อไปในวันข้างหน้า